ไป
หรือจะซื้อทานนั่งทานในสวนตรงนี้ก็ได้นะคะ
เออ อืม อืม
ใจมัน
ไปเราไปเดินชมตรงสวนก่อน นะครับเราไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ วันนี้เรามาไกลนะครับเรามา เรียนรู้เรื่องของเกษตรเชิงท่อง
ชุมชน
ถ่ายรูปกันนี่นะครับ เห็นไหมถ่ายรูปกับผลไม้ต้องเอาผลไม้ไว้หน้าผล
รำเรียนจนทุกสุขมา
อ้าวคนจะมาดูก็ได้เนี่ย
ตั้ง
ต้นนี้ต้นนี้หมอนทองนะครับเนี่ยลูกนั้นเริ่มแก่แล้วเห็นไหม
อืม โอ้โห
วิธีการวิธีการดูว่าแก่ไม่แก่เนี่ย
ดูยังไงครับ
ขั้วนะครับขั้วจะปูดปูด
อ๋อดูที่ขั้วใช่ไหมฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับมีวิธีในการดูลูกทุเรียนด้วยนะครับว่าแก่ไม่แก่ดูที่ขั้ว ขั้วปูนปูนไหม <laughs> ถ้าถ้าปูนปูนโอเคนะ ผมมั่งแล้วนะฮะที่จะต้องถ่ายรูปคู่กับผลไม้ ผลไม้ต้องอยู่ตรงหน้าที่เหมือนกัน
เพราะฉันมีหัวใจไขว่คว้าหาความ
ว่างนะ เดี๋ยว พากว้างไปนิดหนึ่งนะฮะ อ้าว
ยังมีอนาคต
มา นี่แหละครับ
ดีๆที่รออยู
ที่ที่สวนลุงเจริญ่ชัย นะครับ
เรียนให้มันจบสิ้น เรียนให้รู้ความจริงด็อกเตอร์ชาลอ
เงาะ เงาะงามแงะ
จากความน่ารำร้อน
นะครับ ค่อยๆแกะกินเงาะ
เหมือนนก
เงาะงามแงะมีเม็ด
แต่รังอ่อน
นะครับค่อยๆเด็ดทีละเงาะ <laughs> เกี่ยวไหมนี่
ไม่ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว้
<laughs> ก็ที่บรรยากาศนะครับก็ ผ่านไปผ่านมาแวะนะครับเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับแวะมาเที่ยวได้นะเที่ยวได้นะฮะ
สิบพ่อค้าไม่เท่าพญาเลี้ยง
โอเคนะครับ
จีนขโมยใจ ไทยบกพร่อง อเมริกันสำรอง อเมริกาปกคลุม
งามแงะ จิ้มแกะกินเงาะ
ยิ่งร้อนยิ่งหนาว ฉันไม่ปวดร้าวอะไรเลย
ข้างในเลยครับข้างในเยอะเลยครับ
ร้อน ฉันทำตัวเฉยๆ คำสอน
บุญชัยเอ้ยอะไรนะอะไรชัยชัยอย่าจะพิมพ์พิษนะอยู่หน้านะ
ใจ
เจริญชัยเปล่าไปดูดูไปดูชื่อเอากัน
เรารักเสมอ
น้ำปื้มมานี่เลย มันยายยายนะมา
ว้าวหนู
รองเท้าอยู่ไหนรองเท้าไม่มีใช่ไหม
พ่อเอาหนูไปเปิดรถหน่อย
เอารองเท้ามาด้วยลูก
ไปเปิดรถให้หนูหน่อย
นู่นนู่น ทำไมครับ
เออน่ะไปเปิด
นี่แม่กำลังซื้อของอยู่ เจริญชัยครับเจริญชัย
สู้อดทนจนมาถึงป่านนี้
พอแล้ว ไม่เอาแล้วไปมันนั่นก็ไป ให้ซีเรียส พอแล้ว พอแล้วพอแล้วครับ
ฉันยังมีใจใฝ่คว้าความรู้